สับแล้ว
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับดีครับ
ลุงหนวด channel ครับลุงหนวดภาษาไทยนะครับ channel ภาษาอังกฤษ
ท้องเล่นขา
จะไปไหนกันครับวันนี้ครับ
วันนี้เราจะพาไปย่างไก่หลังเขาครับผม
ฮะ
ไปไปหาไก่หลังเขาครับจะไม่ใช่ไก่ป่านะครับ
เราไม่ได้ซื้อไก่ใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อไก่
เราจะไปหา หาป่าไก่ป่าเลย
เอาไก่จากบ้านนี่แหละ
โอ้โหพี่ หายไปนานอ่ะสองคนนี้หายไปยิ่งกว่าพี่อีกนะ
อืม
ยังไงครับพี่ปั่นครับสบายดีไหมครับ
ครับสบายดีครับ
ได้ข่าวว่าจะจดทะเบียน
จดทะเบียน
หย่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่สมรส
จดทะเบียนรถ
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราลุยเลย
จดทะเบียนโอนเมียมันโอนรถ
หลังเขา เออ เขาเข้าใจว่ารถเราโฟร์วิวหรือเปล่าครับ
โอเกีย
อาทิตย์นะครับอาทิตย์โอ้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 เอาพี่อื่นถือกล้องนี้ ดูว่าเรามาลำบากขนาดไหนครับ โอ้ครับ มันมีที่กลับรถด้วยวะ
จะมีนายพรานสองคนนะครับอยู่ข้างหน้านะครับนี่ครับพรานนะ พรานป่า
เฮ้ยเขาได้จริงนะนี่
จริงๆ
นี่รถเก๋งนะครับท่านผู้ชม
เข้ามาจนถึงขนาดนี้ครับ
โอ้โห โอ้โห
ดู
โอ้โห
นงนางนงนางนางนงอยู่นี่แหละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ยมีวัวด้วย
เอ้ยจ้าได้ปลาแล้วหรือเปล่าเบ็ดตึงแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยจ้า
เฮ้ย
เอ้ยจ้า
เฮ้ย โอ้น่ากลัวว่ะเสียวสัก
เสียจริง เสียจริงโอ้หนูหัวติด
โอ้ยให้ไปอีกเหรอ
ไม่ให้ไปจอดร่มมึง
ไม่แล้วเราจะกลับรถยังไง พอละมั้ง ไอ้เหี้ยตอนถอยอะดิ
อ๋อเขาหาร่มแต่เขาไม่หาที่กลับรถหรอก เรา
พี่แล้วกลับรถยังไง
ฮะถอยไง
โอ้ เอาท่านผู้ชมไปดูกันวิวหลักล้านเรา โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เขาเขาเรียกอะไรนี่ตาตรงเนี้ย สระอะไรมีชื่อไหม อ๋อสระที่หินกองครับ อยู่ อยู่เขาพนมรุ้งนี่นะครับโหเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะ โคตรสวยอะ นี่ครับ ทางเข้ามาเมื่อกี้คนเต็มเลย เขามาตกปลากัน ดู อันนี้น่าจะเป็นรถเก๋งที่เข้ามาลึกที่สุดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะออกยังไงด้วย แล้วผมพาไปดูกวาง มีกวางด้วยนี่ เสียวกวางมาขวิดรถ นั่นกวาง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะซื้อปลาพี่เขาย่างกิน บาท ตาห่อเลย
ฮะ
ต้องห่อเลย
นี่ นี่เราตามกู
อ๋อบาท
เราพนุ่ม
นี่พี่พี่อย่าเพิ่ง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 ดูหน่อยโอ้โหนี่ครับสดสดร้อนร้อนครับ นี่ครับอืมเหยื่อรำนะพี่ โอ้โห พอดีเลยครับ โดนพอดีครับ ดูหมายพี่เขาโคตรเท่อะนี่ นี่ถ้าผมไม่บอกว่าอยู่ประโคนชัยไม่มีใครเชื่อนะ อาจจะเป็นโนนดินแดงก็ได้ อาจจะเป็นแถวโคราชก็ได้นี่ลำตะคอง เดี๋ยวมาดูทีมงานเราครับ
จุดไม้เตี้ย พูดได้ครับเดียวเลยคือจุดไม้เตี้ย
หลังจากเซ็นใบหย่าก็ได้มีเวลามาให้ช่องลุงหนวด channel นะครับ
เป็นทะเบียนรถ
วันนี้เราครบทีมครับ
ไปตัดไม้ไงวะ
นี่ครับพี่ทองครับ
ต้องแมวอยู่หลังรถนี่
อ้าว น้ำสไปรท์
เสียบตูดเลย
อ๋อนี่จะเสียบอะไรไง นี่ไงนี่ไม่เอาท่อนนี้
แหลมๆย่างทั้งตัวเลย
ท่อนอะไร
ครับวันนี้
อกหักไม่เท่าไหร่ดิ มีตังเข้างานกินเลี้ยงกับเขาอีก
เออ แล้วบอกว่าไม่มี ไหนใครไม่มีวะ
A few moments later.
แต่ถ้าเดินมาอีกงานเข้าอีก
แต่ถามเมื่อเช้าเห็นแต่ไปสำรวจบึงเลย
ไอ้กำลังถ่ายคลิปไอ้กินคอหมูย่างอยู่แกเดินมาหยิบ คลิปยังไม่จบเลย
เราเดินมาหยิบกินเนี่ย
ติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ไฟติดแล้วครับ
อันนี้พริกเด็ด
พึ่งเอา เฮ้ย พึ่งดีวะ เรา เราเอาอะไรมาบ้าง
นี่
เมื่อกี้เราได้ไก่ในป่าเนาะ
ไก่ในป่า
ถอนขนเรียบร้อยแล้วเนาะ
คนเรียบร้อย
ดูหน่อยที่เราทำเมื่อกี้ ที่เราหายไปชั่วโมงกว่าเมื่อกี้ครับ เราได้ไก่มาแล้วนี่ ไก่บ้านไก่ป่าไม่ใช่ไก่บ้าน ไก่เขา ไก่นี้ดีนะครับ ตอนเราไปหามามันจะหมักไว้เลย หมักเขาหมักไว้ด้วย
เคยดูหนังจากจากวงวงไหมมาก็มาแบบนี้เลย
เดี๋ยวเราจะฉีกน่องกินเลย
แต่ตอนสุกนี่สวยงามมากเลย กะไอเนี่ยถ้าเราซื้อของพี่กบอะไอหน้าวัดอะ
เอองั้นไปขายร้อย
ไอไก่มุนอะ ร้อยยี่เท่ากันไก่นี่ ใช่ไหมสอง
หินหินไอ้นี่นะหินลาวานะพี่
อันนี้หินเผา
พี่ไปไหนเนี่ย
นี่ตัดไม้เสียบไก่
โอ้เชื่อไปขี้
ได้ต้นอะไรเนี่ยมะขามป้อมโอ้ใครกลัว
เฮ้ยมีสัญญาณด้วยเหรอ ไปเฝ้านา
สวัสดีครับผม เฮ้ยนี่อยู่ไอ้อะไรนะไอ้
โคหินกองหินกอง
ไอ้ชลประทานหินกองนี่ ถ่ายคลิป ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
อะไร
นุ่ม
เอาเรากัดเราเราตัดนี่เราไม่ผิดกฎหมายนี่พี่ เอาพี่มันเป็น เขต อุทยานแห่งชาติเลย
จริงไง
เอออุทยานแห่งชาติเขาพนมรุ้งอะ <laughs> ไม่รู้ใช่ไหมหรอก
ไม่รู้ว่าจะได้ต้นนี้นะ น่าจะเป็น
เราตัดไม่เยอะเนาะ
น่าเป็นต้นขามป้อม ดูดิ
มันทนไฟนี่พี่
มันสดไง แต่มันหลงป่า หลงป่ามากินไก่ไก่วัด
ชุดนี้ใช่ไหมหลงป่า
หลงป่าชุดนี้ แต่งตัวมาคืออยู่เนี่ยหลงป่าไม่ฉันหลงป่านะฮะ
ฝากช่องหน่อยครับ ช่องพี่อะ
โอ้ฝากช่องทองลูกทะนะครับเขมรเซาะตะลุงนะครับผม
ล่าสุดกี่ซับแล้วครับ
โอ้ล่าสุดนะครับ ไม่รู้อ่ะ
ยี่สิบสองนะ
ยี่สิบสองเลยใช่ไหมไม่ค่อยได้ดู
เอา
งงอ่ะ เปิดดูไม่ได้เลยเขาว่าเปิดดูตัวเองอีก
<laughs>
เลยไม่กล้าเปิดดู
ยอดยอดวิวเกือบร้อยดูตัวเองเท่าไหร่
เกือบร้อย ดูตัวเอง
ห้าสิบ
ห้า อ่ะตอนนี้
เดี๋ยวก็กลับ เนี่ยเพื่ออะไรเนี่ยเดินไปตั้งนานเนี่ย
อืม ตัดตัดจนนี่ไม่คือไม่คืออันนั้น
หมุนอย่างดีป๊บป๊บ
ผมผมใส่เกลือแล้ว
อย่างยืดไปทอง
ไม่ยังได้พัด
มันหมุนไม่ได้
ต้องมัดมัดขา
ก็ผมบอกเอ้ยให้เอาลวดมา
เอาเอา
นี่ เชือกฟางก็ไหม้อีก
เอาไอ้ว่านว่าน
เถาวัลย์นี่นี่ นี่ไหม โอ้ยปั่นแม่ตั้งแต่เลิกกาแฟนี่มีประโยชน์ขึ้นเยอะเลย
โอ้หักดิ
นี่นี่
เหมือนเริ่มต้นเดียวกันเมื่อกี้
เดี๋ยวพามาดูผู้ชายเล่นน้ำ นี่ไง
คืน
เฮ้ย
เขาเป็นกระเทยครับ
เว้ยไม่มีสาวๆมาบ้างเหรอ
นี่มาหาแถวนี้นะ
มันมีที่ไหนล่ะในนี้
แต่ก่อนมันมีเยอะกว่านี้
จริงอะ
เยอะเต็ม
ปกติเข้ามาวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าหรือไง
ไม่แล้วแต่วันไหนเขาอยากมาเขาก็มานะ
จริงอะพี่ยังไม่เห็นเลยวะ
เด็กน้อยเธออยู่แถวป่ามั้ง
มี มีแต่คนตกปลาเลย อยู่บ้านนี้นะ
อยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ เขาว่าเขาว่าน้ำมันขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะ
นั่นเลยครับขึ้นก็จับดูแล้วปลาจับดูปลาดินไหมไม่จับไม่อยู่อยู่
น้ำมันขึ้นนะครับน้ำมันขึ้น โอ้ขวดโซดาไม่ง่ายกว่านี้พี่ วิธีทำน้ำจิ้มของพี่ปั่นครับนี่ พวกเราแค่นี้ก็อยู่รอดครับ
เมื่อกี้เอามือตีสักคืนนึงเมื่อกี้
พริกพริกพริกเราก็เด็ดแถวนี้กระเทียมเราก็เอาแถวนี้กระเทียมต้นกระเทียม <laughs> ตอนไหนมะนาวเราน้ำปลาก็เก็บเก็บได้แถวนี้ คือเรามาแต่ตัวเรา
จะมาลอยน้ำหรือเปล่า เอาต่อจากเขา
คือเรามาแต่ตัวครับท่านผู้ชม
ไอ้น้ำปลาเอาต่อจากเขาจริงไม่รู้เขามาย่างตัวไหนไม่รู้
ใช่ ไม่รู้น้ำปลาหรือน้ำเยี่ยวเขาเยี่ยวใส่ขวดเราก็ดี
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็อย่าเด้งใจ
เออท่านผู้ชม นี่นะอุ๊ยนี่ถ้ามีมะละกอเนาะปลาร้าเนาะ
เป็นเลยกับเมีย
ตำส้มตำนะ
เป็นเลยกับเมียมีประโยชน์ขึ้นเยอะ
นี่เดี๋ยวก็ดีสามวันดีสี่วันไข้เขาบอก มันเละ อู้เราลืมเอาน้ำปลาร้ามาแม่ง
เปิดเนี่ยเป็นไม่ได้ <laughs> เป็นไม่ได้ไอ้ตัวนี้
นี่ครับ จานโฟมเราก็เก็บได้ครับ เดี๋ยวถ้าเราไก่ไม่อิ่มเราจะขอ ซื้อปลาพี่เขา
เอ้ยเริ่มเหนียว เกี่ยวข้างหนึ่งไง
โอ้โห ท้องย่างไก่นี่สู้กับช้างไส้ย่างได้ไหม
ไม่ได้หรอกนั้นอมเอาหน่อย
โอ้ขนาดอูยังไม่อ่ะ
นี่ครับเราตำทั้งคู่นะครับ ของแท้ พี่ปั่นทำทุกอย่างเลย เพราะว่า เราเป็นตากล้อง หอมเนาะ นี่พริกนี้โคตรหอมอ่ะ มันหอมแบบ เอาเด็กเว้นมาปิดกล้องก่อน เฮ้ยผงผงบักผงบักนู
ปันให้ปัน
ไม่ใช่ผงนูเอ้ยปันกูหัวล้านไม่พอนี่เหี้ยเนี่ย เอาไว้เอาไว้ให้พี่ปิดกล้องก่อน
น่ากลัว
เอ้ยอะไรน้ำตาลน้ำตาล เออปั่นเองอะใส่ใส่น้ำปลาเยอะไปแล้ว
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราแก้ด้วยมะนาวกับน้ำเปล่าเนาะ
จ้ะ
เอ้ยนี่มะนาวเอ้ยน้ำตาลเอาแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่น้ำตาลเหรอ
ไอ้ปันนี่น้ำเปล่าอยู่หลังมึง
เองไม่ปลูกกัญชาไว้ปะ
อุ้ย ได้อีกแล้วครับ
โอ้โหปลานิลด้วย
อุ้ยผม ปลาหมอไม่ใช่เหรอ
ปลานิลปลานิล
นี่เนาะ
อืม
โอ้โหได้เรื่อยครับได้เรื่อยเฮ้ยเรามาอยู่ถูกที่มากเลยฝั่งนั้นเงียบกริบ
ทอดกรอบนะนั่น
เฮ้ยไอ้บ้าน มาป่ามีบะหมี่ด้วยเหรอ
เก็บได้หน้าศาลนะ
ในเมื่อไก่เรายังไม่ได้
เมื่อไก่ยังไม่ได้
ในเมื่อไก่ยังไม่ได้
แววเคาะอง
ของแท้ แสดงว่าไม่ได้ข้าวเช้ามาไหม
ปิดปากหน่อยปันเอ้ยปากแหว่งไงไอ้ทุ่งแหว่ง แดกไส้เดือน
โอ้ บ้านกินขี้เหร่เลยคนอื่นเขาจะกินด้วยนะนี่ คือไหมอ่าน ใส่ซีอิ๊วดำน้อยไปหรือเปล่าวะ
คือหมดเลยปันในตรงนี้
อ๋อ
คลุกในรสชาติเลย
คือมัน ถ้าไม่ได้รสชาติเชื่อพี่นี่ ใส่น้ำจิ้มพี่นี่ ของไทย ไปแล้ว วัยรุ่น
One, two, three, come on!
โอ้โห
แก่แล้ว
อุ้ยหนังโคตรกรอบ
นะครับ